สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ บ่าว ไกรศร Channel ครับ วันนี้มาทำโคกหนองนาครับ ครับ ให้มนุษย์เมียขับรถดำครับ ให้มนุษย์เมียขับรถดำครับ งานทอยครับ ประมาณ 10 กว่าเที่ยวครับ ของตัวเองครับ ผมขับแมคโครครับ นะครับ โคกหนองนาครับวันนี้ เลยกับมนุษย์เมียสองคนครับ เพิ่งหัดขับครับ รถดำ ถ้าออกถนนก็ยังไม่กล้าปล่อยครับ แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กว้างครับ เป็นพื้นที่โล่งไม่มีรถสวนก็เลย ฝึกไปวันละนิดครับ เดี๋ยวก็คล่องเองครับ เดี๋ยวรถก็สอนเองครับ ให้ฝึกไปเรื่อยๆครับ มนุษย์เมียจริงจังมากครับ <laughs> นะครับ กว่าจะมาได้แต่ละเที่ยวก็ธรรมดาครับ ใหม่ๆก็งี้แหละครับ ครับ ทำโคกหนองนาครับ บ่อปลาครับ เมื่อวานนี้ขุดไปเสร็จแล้วบ่อหนึ่งครับ ฝั่งโน้นครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ